สวัสดีครับคุณหยก
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณหยกตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
มหาสารคามค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับอากาศหนาวไหมฮะ
เริ่มมีลมเย็นค่ะ
เออผมเพิ่งกลับมาจากอุดรมาถึงเมื่อเช้าอยากจะบอกว่าอุดรอากาศเย็นแล้ว ผม
อันนี้อันนี้ก็มาเที่ยวเหมือนกันค่ะ
มาเที่ยวเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
เออนะครับช่วงนี้เนี่ยอีสานเหนือ อากาศดีดี เอ
<laughs>
อนะครับแต่ระวังเรื่องของฝนสลับอากาศเย็นและบางทีแดดร้อนกลางกลางวันจะป่วยเอานา
ค่ะ
เอ อนี่ไปเที่ยวกี่วันครับเนี่ย
เอ่อ ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ
โหเที่ยวนานเชียว <laughs> เอาหน้ามีเวลาก็เอาให้มันเต็มที่
<laughs>
นะ
ค่ะ
โอเคมาฮะคุณหยกเอ้คุณหยกกับผมนี่เคยคุยกันหรือยังนะ
ไม่เคยค่ะวิตื่นเต้นมากเลย
แล้วปกติ สบายๆไม่ต้องตื่นเต้น
ค่ะ
เออนะครับปกติฟังสดหรือว่าย้อนหลัง
ฟังย้อนหลังค่ะ
โอเคนะฮะมาว่ากันถึงเรื่องนี้คุณหยกเดี๋ยวค่อยมาถามถึงเรื่องของการไปเที่ยว ห้องพักคืนเขาดาวแน่นอนดูเหมือนว่าน่าจะเป็นคนที่ชอบตระเวนท่องเที่ยวตามต่างจังหวัด
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไปเจอไปเจอเรื่องนี้มาชื่อสถานที่พักไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอะไรครับ
เชียงรายค่ะ
เชียงรายเหนือสุดของสยามประเทศ
ใช่ค่ะ
ไปเจออะไรมาคุณโยก
คือต้องเท้าความก่อนนะคะ
ครับ
คือเมื่อปีปลายปีหกสิบนะคะหยกได้เป็นพนักงานพนักงาน ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้างแห่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โดยบริษัทแม่อะค่ะเขาได้บอกเลิกสัญญาบริษัทที่ดูแลพนักงานที่เป็นเซลล์อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เซ็นสัญญาบริษัทใหม่ซึ่งบริษัทใหม่เนี่ยเขามีการลดเงินเดือนลดคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วช่วงช่วงสามสิบสามสิบเอ็ดนะคะบริษัทเดิมเนี่ยเขาให้เป็นวันหยุดแล้วเอาวันหยุดเนี้ยมาชดเชยเดือนมกราแต่บริษัทใหม่เนี่ยเขาให้ตัดไปเลยก็เลยรู้สึกมันไม่แฟร์
ครับ อืมอืม
มันก็เลยให้ว่าทำให้วันที่สามสิบอะฉันไม่ไปทำงานละ
ครับ
ก็เลยชวนแม่ค่ะแล้วก็ลูกอีกสองคน
อืม
ไปเที่ยวเชียงรายก็คือตะเวนขับรถจากบ้านที่เชียงใหม่ค่ะยกเป็นคนเชียงใหม่เนาะ
อืม
ขับรถจากเชียงใหม่ค่ะไปเชียงราย
ครับ
ก็คือตะเวนขับไปเรื่อยๆคือไม่ได้มีแผนไม่ได้แบบคือเป็นปุ๊บปั๊บทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน อ่าตัดสินใจเข้า เข้าอำเภออำเภอหนึ่ง
ครับ
ตรงชายแดนนะคะ
ครับ
และทีนี้เนี่ย เอ่อ ตรงชายแดนตรงนั้นนะคะเขามีถนนคนเดิน
ครับ
ก็จะมีของซื้อของขายของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็ประมาณสักห้าโมงเย็นแล้วอะค่ะ
อืม
ก็เลยคุยกับแม่ตัดสินใจว่า
ครับ
โอเคเดี๋ยว เราจะพักกันที่นี่นะลองพักดูลองพักแถวนี้ดูว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยบรรยากาศจะเป็นยังไงจะเหมือนกับที่เชียงใหม่ไหมหรือว่า
ครับ
จะเหมือนที่บ้านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หยกก็เลยตะเวนหาตะเวนหาที่พักอะค่ะตรงบริเวณชายแดนตรงนั้นอะ
อ่า
คือเคาน์เตอร์ทุกที่บอกเต็มหมด
เต็มดิโอ้โหเขาดาวอ่ะ
ไม่มีที่ว่าง
เออ ฮะ
<laughs> ก็คือเต็มหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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 
เต็มแบบ เต็มตลอดสองข้างทางที่เราไปอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจขึ้นแอปพลิเคชัน Agoda
อืมอืม
ว่าที่ไหนมันมีมันมีว่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อเขาแบบเหลือไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ
ก็ไปได้ที่ที่หนึ่งที่ที่เราไปถามครั้งแรกว่าเขาบอกว่าเต็มแล้ว
อืม
ก็ทีนี้ก็คือพอเช็คอินเสร็จปุ๊บเป็นห้องขนาดใหญ่อะค่ะ
ครับ
มีสี่เตียงติดกัน
ครับ
โอเคเราดูละ เออมันรองรับสี่คนพอดีจะได้ไม่ต้องหลายห้องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จ่ายเงินผ่าตัดบัตรอะไรเรียบร้อยจะปุ๊บก็เดินเข้าไปหาลุงที่คุยกันครั้งแรกที่บอกว่าห้องเต็มอะค่ะ
เออ
ลุงเขาก็มองหน้า
เออ
แล้วเขาก็ อึ้งไปสักพักหนึ่งแล้วเขาบอกว่าถ้าจะถ้ามาจองอะทำไมไม่จองล่วงหน้ามาจองตอนนี้ทำไม
เออ
เราด้วยความว่าแบบตอนนั้นฉันก็อยากจะแบบฉันก็อยากจะพักแล้วอะไรเงี้ยขับรถมาไกลมากอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยไม่ได้คิดอะไร ก็คือซื้อกับคงกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นไปกินกันลูกๆกับแม่ก็ขึ้นไปก็คือกินข้าวผัดกันอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ไปเรื่อยๆจนถึงประมาณสองทุ่ม คือต้องบอกลักษณะก่อนว่านี่มันเป็นเกสต์เฮาส์ประมาณสี่คูหาค่ะ
อืม
แล้วมันเป็นสามชั้นครึ่งแล้วมีการซอยห้องแบบมีการต่อเติมห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะชั้นลอยก็เป็นห้องก็คือมีการซอยห้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็เลยไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเป็นเกสต์เฮาส์ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ห้องที่อยู่เนี่ยค่ะเป็นห้องชั้นสี่เป็นห้องชั้นสาม ชั้นสามบนสุดอะค่ะ
อ่า
แล้วตรงห้องเนี่ยมันตรงกับเวทีพอดี
อ่า
เวที บนเวทีเขาก็มีการละเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเริ่มประมาณสองทุ่มเริ่มมีฝนตก
ครับ
คือ ฝนตกแบบ ไม่ลืมหูลืมตาค่ะไม่คิดว่าฝนตกในหน้าหนาวอะไรเงี้ยคือแบบ
อืมอืม อ่าอ่า
ตกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะถนนคนเดินเวทีคือเก็บภายในสามวินาทีคือแบบหายไปหมดเลย
ครับ อ่า
แล้วเราก็แบบ โอเค ไม่เป็นไร หลับ
อ่า
แล้วทีนี้ค่ะระหว่างหลับเนี่ย เราอะรู้สึกอะเหมือนมีคนนะคะ
ครับ
ค่อยๆหย่อนหัวลงมาจากเพดานข้างบนนะคะ
อืม
เหมือน ค่อยๆหย่อนมาแต่สิ่งที่เรารู้สึกอะก็คือผมยาวๆค่อยๆลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็คิดว่าเราอะตาฝาดเพราะอาจจะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับ อ่า
ก็เลย บอกแม่บอกเด็กๆว่าเออนอนได้แล้วนะคือแบบเออเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ อืม อืม
ทีนี้สักปุ๊บสักพักเราได้ยินเสียงเหมือนมีคนขูดกระจก
ครับ
แกรก คือขูดกระจกเหมือนตะกายขึ้นมา
อ่า
แล้วทีนี้เราก็สวดมนต์คือด้วยความว่าได้ยินเสียงละเราก็สวดมนต์
ครับ
แล้วก็สวดมนต์เสร็จปุ๊บก็มีคนหัวเราะข้างหูว่า <laughs> หัวเราะแบบเย็นๆเงี้ย
อ่า
<laughs> ก็พยายามไม่สนใจพยายามแบบ คุณเหมือนแบบ ไม่มีตัวตนไม่สนใจอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จนสักพักนึงรู้สึกเหมือนมีคนแบบ ดึงผ้าห่ม
อ่า
แล้วก็พูดว่า กูบอกให้มึงออกไป
อ่า
เราก็แบบนิ่งเงียบตอนนั้นก็คือใจใจเต้นแบบเต้นมากรัวๆสักพักก็มีคนมาจับข้อเท้าอ่ะ
ครับ อืม
กูบอกให้มึงออกไปถ้ามึงไม่ออกไปกูจะเอาลูกมึงไปอยู่กับกูด้วย
อืม อ่า
คือคือตอนนั้นคือโมเมนต์อันนี้คือแบบ คือเราบอกว่าเรามาดีเราไม่ได้มาทำร้ายใครเราขอนอนพักได้ไหมเพราะว่าเราขับรถมันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เขาก็บอกว่า มึงจะออกดีๆหรือมึงจะให้กูเอาลูกไปด้วย
อ่า
ตอนนั้นก็คือ ปลุกลูกปลุก
อ่า
เด็กๆลูก ตื่นตื่นตื่นแม่ตื่นคือแม่ไม่ได้ถามอะไรเลยคือแม่ก็แบบไม่ได้ถามอะไรเลยค่ะทุกคนเก็บของหมด
ครับ อ่าอ่า เออทุกคนไม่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 แปลกใจเลยว่าเอาอยู่ๆเรามาปลุกให้ทุกคนออกจากห้องทำไมไง
คือหยกเป็นคนเห็นผีอยู่แล้วค่ะเป็นคนเห็นผี
อ๋อที่บ้าน ที่บ้านเขารู้อยู่แล้วว่าเรามีเซนส์อ๋อ
ที่บ้านรู้ใช่ค่ะ
คือถ้าคุณหยกพูดอะไรมาลักษณะแบบนี้แสดงว่ารู้แล้วว่าหยกเจอละ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเอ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 อ
ใช่ใช่และทีเนี้ยค่ะ
ครับ
อ่า พอ
อืม
ปลุกเสร็จปุ๊บ
เก็บของเก็บของออก
คือ ใช่เก็บของออกเลย
อืมอืม
ก็ลงไปถึงเคาน์เตอร์ค่ะก็วางกุญแจไว้ที่เคาน์เตอร์
ครับ
ลุงแกบอกว่าไม่คืนเงินนะคือ moment นั้นคือแบบลุงไม่คืนเงินหนูไม่ว่านะแต่คือขอออกแล้วอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่าครับ
และทีเนี้ยค่ะด้วยความว่าฝนมันตกหนักแบบตกหนักมากก็เลยบอกให้แม่ไปรอ ธนาคารกสิกรแถวๆนั้น
อ่าอ่า
อ่าแล้วจากโรงแรมจากเกสต์เฮาส์ไปถึงที่จอดรถค่ะมันไกลประมาณสองกิโล
ครับ ครับ
คือหยกก็รีบจ้ำแบบรีบจ้ำจ้ำจ้ำ ก็คือด้วยความว่าฝนมันตกอ่ะรีบจ้ำก็มีผู้ชายคนนึงอะค่ะถือร่ม
อืม ครับ
เดินมาข้างหลังตอนนั้นคือคิดว่าเป็นมิจฉาชีพอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาก็ถามว่าจะไปไหนให้ไปส่งไหมอะไรเงี้ยคือเขาพูดไทยชัดนะคะไม่ไม่มีสำเนียงแบบชาวเผ่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ก็คือพูดไทยชัดมากบอกว่าเออผมก็มาเที่ยวเหมือนกันนะคือตอนนั้นก็แบบรีบเดินนะรีบเดินมิจฉาชีพหรือเปล่าไม่แน่ใจก็รีบเดิน
ครับ
จนถึงประตูรั้วที่เขาเป็นที่จอดรถอะค่ะมันอยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้าจีน
อืม อืม
เปิดไปปุ๊บคือไม่มีรถจอดเลยไม่มีรถจอดเลยแต่ผู้ชายคนนั้นบอกว่ามีรถจอดอยู่ข้างในเหมือนกันที่เดียวกัน
ครับ อ่า อ่า
moment นั้นคือวิ่งค่ะพอถึงวิ่งวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บปิดปิดประตูรถล็อกปึ๊ก
อ่า
ไม่มีผู้ชายคนนั้นอยู่ในบริเวณนั้นอีกเลย
ที่เดินกลางร่มตามเรามานะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เฮ้ย
คือไม่มีจริงๆคือเขาบอกว่าเขาอะเดี๋ยวจะเดินเป็นเพื่อนนะอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
คือไม่มีไม่มีเลย
ครับ
ตรงนั้นคือมีสปอตไลท์ส่องทุกทางอะคือถ้าเป็นคนอะเราก็ต้องเห็นว่าเขายืนอยู่หรือว่าอยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างๆหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
อ่า ครับ อ่าอ่า
นี่คือไม่มีเลย
ครับ อ่า
ไม่มีทีนี้ก็แบบ moment นั้นคือคิดถึงลูกกับแม่ค่ะไปรับก่อน
ครับ
เดี๋ยวไปหาโรงแรมมานอนใหม่
อืมอืม
ก็คือเราใช้เวลาการนอนอยู่ที่เกสต์เฮาส์ตรงนั้นค่ะแค่หนึ่งชั่วโมง
ครับ
ก็คือตั้งแต่สองทุ่มถึงสามทุ่มที่เกิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
อ่าฮะแล้วก็ไปโรงแรมใหม่แถวแถวบริเวณนั้นแต่ว่าจะไปอำเภอแม่จันก็คือใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เสร็จปุ๊บ อ่ะหนูก็ก็บอกว่าแม่ไม่ต้องพูดเลยนะเดี๋ยวคุยกันพรุ่งนี้เช้า
ครับ
คือลูกก็ด้วยความว่างงเงียเขาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนถึงห้องพักได้ห้องพักเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
อืม
ก็สวดมนต์ไหว้พระสวดชินบัญชรแล้วก็บอกว่าถ้าอยากได้อะไรอ่ะ
ครับ
ก็ให้เข้ามาบอก
อืม
คือแบบมาดีๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราอ่ะไม่ได้มีเจตนาเจตนาที่จะลบหลู่ใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็พอสวดมนต์ไปก็หลับแต่ในความฝันนะคะเขามาแบบสวยมากเขาเป็นแบบ
คนเดิมคนเดิม
เหมือนเป็นผู้หญิงชนเผ่า
คนเดิมเหรอฮะ
ใช่ใช่คนเดิมค่ะเขามาแบบเป็นผู้หญิงผมยาว
อ่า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  ครับ
มัดผม แล้วก็แบบใส่ชุดสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะถูกพ่อแม่มาขายมาขายแบบมาขายอะค่ะ
อืม ครับ
ถูกพ่อแม่มาขายเพื่อขายบริการอะ
อืม
ใช่แล้วเขาอะ ก็ถูกผู้ชายฆ่าอยู่ในห้องห้องนั้น
อ่า ครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เขาสื่อกับเรา
ใช่ใช่ค่ะสิ่งที่เขาสื่อกับเรา
อ่า อ่า อ่า
คือเขาอ่ะเขาบอกเขาว่ามีความแค้นว่าเขาอ่ะไม่ได้อยากที่จะมาไม่ได้อยากที่จะมาขายตัวไม่ได้อยากแบบถูกพ่อแม่มาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
เขาแบบที่บ้านไม่รู้เลยว่าเขาตายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่แต่แบบเหมือนกับเหตุการณ์นั้นอ่ะมันเหมือนผ่านไปแบบยี่สิบสามสิบปีอะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนเพิ่งเกิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เออแต่คือในความแค้นของเขาคือเขาอ่ะไม่ได้อยากมาอยู่จุดนี้นะ
ครับ
คือเขาถูกที่บ้านมาขายอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีความแค้นว่าแบบ
อืม
อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าแล้วคุณหยกทำยังไงพอรู้ข้อมูลตรงนี้ละ
ก็ตื่นเช้ามาก็ไปทำบุญที่วัดพระธาตุดอยตุงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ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 ไม่ไม่ต้องระบุชื่อทุกทุกที่ก็ได้นะคุณหยกนะ
ใช่ โอ้ โทษโทษค่ะโทษค่ะ
ฮะฮะอืมอืมอืม
ไปวัดไปวัดทำบุญให้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลย
ครับ เออ
ใช
อ๋อข้อ่มูลที่คุณหยกไม่ได้พูดแต่แรกคือตัวของคุณหยกเนี่ยมีเซนส์อยู่แล้วคือที่บ้านจะรับรู้อยู่แล้วว่าคุณหยกจะมองเห็นแสดงว่า มันมีมาตั้งแต่เด็กเหรอเซนส์เนี้ย
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เออนะครับแล้วเห็นในที่นี้เนี่ยคือเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยไหม
เห็นเป็นตัวเป็นตนค่ะ
อืม นะครับคือเห็นมาตั้งแต่เด็กทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่
เห็นค่ะล่าสุดก็มีเรื่อง <laughs> ส่งไปเหมือนกันแต่ว่า
อืม อ่าอ่า
มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้น่ากลัวเท่าอันนี้อ่ะ
อ๋อนะครับแล้ว
ใช่ค่ะ
ตัวเองมีการรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงแรกๆที่รู้ว่าตัวเองเห็นน่ะ
ก็ เอ่อแผ่เมตตาแผ่เมตตาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมนั่นคือตอนที่รับรู้แรกๆถูกไหมฮะ
แต่ถ้าแบบ ใช่ค่ะ
อืม